ใจของเราต้องมีที่ตั้ง ถ้าไม่มีที่ตั้งมันก็ปลิวไป เพราะลมของโลกมีทั้งแปดทิศมีลาภมีเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์ ถ้าใครไม่มั่นคงพวกนี้มันจะปลิวไปถึงไหนก็ไม่รู้ เหมือนลูกโป่ง เวลาเราปล่อยผ่านก็ไปนู่น ไกลเลย บางทีก็ตกในเหวตกในป่าตกในทะเล เอาแน่นอนไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องให้ใจของเราตั้งอยู่ตรงนี้ เมื่อใจตั้งอยู่แล้ว ลาภมาก็รู้ว่าลาภมาแล้วมันก็มีประโยชน์อะไรบ้าง เสื่อมลาภมาก็เสื่อมลาภมีประโยชน์เหมือนกัน เราจะได้ค้นหาความสุขจากภายในอีกอย่างนะครับคนที่เป็นเพื่อนเวลาลาภมา ต้องดูซิเวลาลาภเสื่อมเขายังเป็นเพื่อนไหมเราจะได้รู้ว่าใครเป็นเพื่อนของเราจริงๆยศเสื่อมยศก็เช่นเดียวกัน ถ้าได้มาแล้วทำยังไงจึงจะสร้างให้เป็นบารมีของเรา ถ้าเพียงแต่ยึดไว้มันก็ มองไม่ทั่วถึงมันเป็นยังไง ประโยชน์ของเขาเป็นยังไงโทษของเขาเป็นยังไง เพราะมันกำอยู่ในมือ ถ้าเราผลักออกไปสิ่งที่ไม่ดีมันก็ไม่รู้อีกครับ ต้องทำใจของเราตั้งมั่น สิ่งที่ดีมาเราก็จะได้พิจารณารอบด้าน หลายมุมหลายแง่ จนเห็นว่ามีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนั้นมีโทษอย่างนั้นอย่างนั้นจะได้เว้นจากโทษ สิ่งที่เสื่อมที่ไม่ดีมาก็เช่นเดียวกันเราก็มองจาก ให้มันรอบด้าน ทุกแง่ทุกมุม ว่าก็มีโทษยังไงแล้วก็มีคุณยังไง นี่เรียกว่าอยู่ในโลกแต่ไม่มีพิษโลกไม่มีพิษกับจิตใจของเราถ้าใจของเราตั้งมั่น เพราะฉะนั้นต้องฝึกให้อยู่กับลมหายใจเข้าออก เป็นวิหารธรรมของเราเป็นบ้านของเรา ที่อยู่ของเรา ถ้าว่านี่เป็นที่ของเราคนอื่นก็ไม่แย่งไม่ได้ ปัญหาอยู่ที่ว่าปกติเราก็ปล่อยให้กิเลสมันแย่งไป เพราะฉะนั้นให้ ทำใจให้มีสติรอบคอบสัมปชัญญะรู้ตัวรอบคอบ สิ่งที่ไม่ดีเข้ามา อย่าให้มันลึกเข้ามาในจิตใจของเราให้มันผ่านไป สิ่งที่ดีมาแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ พอถึงเวลาที่จะปล่อยวางก็แล้วก็ปล่อย ถ้าอยู่แบบนี้ใจของเราอยู่ในโลกได้โดยไม่มีบาดแผล ไม่มีความทุกข์ เพราะความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้ ไม่เหมือนคนทั่วไปความสุขของเขาก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ ต้องเป็นห่วงเป็นใยตลอดเวลา ถ้าความสุขเนี่ยอยู่ภายในเป็นของเราโดยแท้